เจริญพรผู้เข้าร่วมโครงการนั่งสมาธิวันละ1 ชั่วโมงทุกวันทุกท่าน หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เคยกล่าวไปว่า ทุกครั้งที่เราปฏิบัติธรรม เราจะไม่ห่างจากธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ล้วนแล้วแต่ประชุมรวมกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ดังนั้นเมื่อเรานำใจมาใกล้ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ก็เท่ากับเราเข้าใกล้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อดับทุกข์และเพิ่มเติมความสุข เมื่อเราเข้าใกล้ธรรมะของพระองค์ ทุกข์ของเราก็จะค่อยๆดับไป และความสุขก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นให้มีความขยันหมั่นเพียรในการนั่งสมาธิกันให้ได้ทุกวันนะ อย่างน้อยก็วันละ1 ชั่วโมง และวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นวันทอดกฐินของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ เรามารับดวงแก้วจากท่านประธานสงฆ์ในวันนั้นกันนะ
บ่อยๆสุขเปี่ยมล้นไม่ใช่น้อยแค่ให้เธอได้ลองเก็บใจไว้อยู่ที่ศูนย์กลางกายนิดนี้แล้วเธอจะมีวันนั้น วันที่เธอหยุดใจเขาทั้งทำวันที่ฝันเป็นจริง